อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือ หมุก
ฮะ
คือน้ำตาล
น้ำตาล นี่ว่าหิน
<laughs>
เซอร์ไพรส์โจ Happy Birthday นะคะพี่โจ
โอ้โห เดี๋ยวกำลังจะไปทำเค้กกันแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นั่งอยู่บนแท็กซี่ จากออกออกจากออฟฟิศเก่าเรียบร้อยแล้ว
ถ้วยผสมสีสองใบ มีจานหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ทีนี้ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการว่าเอ่อ reference ที่เรานำมาค่ะ
วันนี้ นี่ล่าสุดคือเขียนเองไม่ได้แล้วนะ โอเคค่ะทุกคนเราจะมาแนะนำเพื่อนเราหลังจากที่ <laughs> หลังจากที่นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้แนะนำนะคะ นี่เพื่อนกำลังตั้งใจทำอยู่ เดี๋ยวเขาไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่า นี่นี่คือเพื่อนเราวันนี้นะคะ ทางซ้ายก็จะเป็นเนยละไม แล้วก็ทางขวาก็คือเดียนะคะกำลังทำเค้กอยู่
จะออกมาเป็นยังไง
<laughs> แต่ว่าของเราทำเสร็จแล้ว
ของเราจะได้เรื่องหรือเปล่า
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ไอเรา มาเราให้
แล้วก็ถ้าใครอยากผสมสีก็เอาครีมที่เขาให้มามาผสมกับสีเองได้ ทุกคนมาที่นี่ต้องสั่งพีชนะคะ อร่อยมาก
นี่ของเขาก็เป็น ชนชนซองเต้
ทุกคนยำเห็ดที่บาร์บีคอนอร่อยมากค่ะ นี่นะคะเรามาเอาของฝากค่ะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
หมูกระจูสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อันนี้คือจะซื้อไปฝากน้องกล่องหนึ่งแล้วก็ให้ตัวเองกล่องหนึ่งแต่กำลังคิดว่าถ้ามันน่ารักอะอยากซื้อยกบล็อกอยู่เหมือนกัน สักคำซิว่าเป็นยังไง
นี่คืออะไรอ่ะ
คือ หมุก
ฮะ
คือน้ำตาล
น้ำตาล นี่ว่าหิน
และเราก็จะทำการมอบของขวัญให้นะคะ นี่คือของขวัญของคุณ